เออในตอนนั้นพักพอข้าวแล้วก็ได้เตรียมท่ายันมันสวยเอาแอกใส่คอกล้วยแล้วข้าวดึงครึ่งมา รีบจัดการไถคูนเกิดมาจนต้องสู่ต่อไหลควายไปบ่มีล้อจับห่างไทยได้ท่าแล้วแถวหน้ามองตำแมงเหนียว ไทยวนเวียนกดเลี้ยวสมพ่อหลวงหัวงานแสนลำคันควายนี่ของพองได้เร่งทั้งตื่น ใจกะโมขึ้นให้มึงเบือนไปตามห้องไทยไปสามสี่ของนั่งต้องแอกผัดขาดซ้ำ เฮ้อ นั่งต้องแอกขาดแล้วไม่ไงเอ้ยสิไปหาเครื่องไม้ใส่น้อมาใส่แท่นนอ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 นอนนอ อันเสือกแน่รอดนี่ก็โพดว่ามันตายมันกระดอโพดเว้ย แม่กับว่ามาทรงเข่าเป็นเลี้ยวพอทางมิดอิงติ่งจักไปหยักยุ่งหยั่งอยู่สายอยู่ทางบ้าน ว่าเมื่อยเอากระดอแท้เมื่อนี่ ในตอนนั้นหนังต้องแอกปัดขาดซ้ำมาเครือไม่มาใส่เทน ข้อบาทุกยากแค้นเพราะขาดคู่ประสานงานต้นทำการอยู่คนเดียวเปลี่ยวกะใจเราคนหอน ตอนนี้มันนาเขียมสังขารคอนอยากน้ำมอนทุกเศร้าคำทั้งโคกเข่าและหาบน้ำยาม เท้าได้เหตุน้ำ เลยเข้าไงอิดเมื่อยลาตกขายังน้ำมังไทยปวนทำไปงานที่สองในสองคืนทั้งบ้าน บ่เห็นมันดาไทยเอาเข้าง่ายออกมาส่งสวมหน้าทงอยู่ไกลไกลเอากินแล้วก็สู่คุณ ต้องมาอิง อยู่ก็อยู่มากล้นทองมันจนกวนใจ จนตาลายพอแห้งลมออกหูจนดังอื้อความหิวคือแห้งหายเลยเข้าง่ายสมิดอ่อน เชิญสดับสุนทรตอนมันดาปโยบานที่จาตา ว่าจังไดแม่ใหญ่ปัวฟังเทศคอยเนี่ย ได้ยินบ่ แม่ก็อยู่ โอ้ โอ้ น้ำ มา มื่อนี้แม่นี่แม่ไปอยู่ใส่น้อมาเมื่อยกระดอดแท้